เชิญท่านวิรัตครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานที่เคารพกับผมนายวิรัตน์ วรศสิริน พรรคเสรีรวมไทยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณสำหรับรายงานกองทุน ประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมประจำปี 2563 และ 2562 ที่เข้ามาด้วยนะครับ รายงานของปี 2562 เคย ได้มีสมาชิกหลายท่านแสดงความกังวล ต่อกรณีที่สตง.มีความเห็นอย่างมีเงื่อนไขไว้ในสภานี้นะครับ โดยสตง.มีความเห็นว่าไม่สามารถแสดงความเห็นเนื่องจากไม่สามารถหาหลักฐานการสอบบัญชีได้นะครับ ท่านประธานครับในรายงานปีนี้ 2563 หน้า 41 ก็มีรายงานของสตง.ในเรื่องนี้ครับว่า ขออนุญาตอ่านในท่านประธานฟังนะครับ ตามหมายเหตุประกอบงบการเงินข้อ 9 ค่าใช้จ่ายจากการอุดหนุนสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2562 จำนวนเงิน 93,155,921,639 บาท 10 สตางค์ 90,000 กว่าล้านนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ ข้อมูลการจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน เนื่องจาก ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงฐานข้อมูลเกี่ยวกับผู้ผ่านหลักเกณฑ์และมีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และข้อมูลการใช้จ่าย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับท่านประธาน ก็ เข้าฐานข้อมูลไม่ได้ท่านประธาน อย่างนี้เรียกว่าไม่โปร่งใส ตรวจสอบไม่ได้ครับท่านประธาน เรื่องนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวล น่ากังขาเกี่ยวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการ 14.6 ล้านคนนะครับกับผม ขอกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านรองปลัดนะครับข้อมูล 14.6 ล้านคนนี้ ต้องเป็นข้อมูลที่โปร่งใส ต้องเป็นข้อมูลสาธารณะที่ตรวจสอบได้นะครับผม จะขอให้ท่าน รองปลัดนะครับทางกองทุนจัดทำเว็บไซต์เครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ให้ตรวจสอบได้นะครับอันจะเป็นประโยชน์ต่องบประมาณแผ่นดิน ผมเชื่อว่าทำง่ายๆทำไม่ยากทำได้อยู่แล้วยกเว้นว่าท่านจะไม่ทำท่านจะปิดบังเท่านั้นเองไม่ให้ตรวจสอบ นะครับขอให้ไปจัดทำนะครับท่านประธานครับเงื่อนไขในการได้รับบัตรสวัสดิการ มีข้อน่ากังวลกังขามากมายนะครับท่านกำหนดให้ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่น้อยกว่า 100,000 บาทต่อปี ก็คือวันละ270 บาทโดยประมาณ น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำนั่นก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมดนี้คือคนที่อยู่นอกระบบภาษี ท่านประธานครับปัจจุบันมีผู้อยู่ในระบบภาษี11ล้านคน ส่วนประชากรที่มีอายุตั้งแต่18ขึ้นไปมีทั้งหมด50ล้านคน เพราะฉะนั้น จะมีคนที่มีรายได้ ตามเกณฑ์ของท่าน100,000เนี่ยอยู่39ล้านคนใน39ล้านคนนี้มีทั้งยากจนต้องช่วยเหลือ มีทั้งไม่ได้ร่ำรวยแต่ไม่ต้องการความช่วยเหลือ มีทั้งไม่ได้เดือดร้อน และไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือ อย่างคนขับท่านรัฐมนตรีหรือว่าคนขับท่านรองปลัดเนี่ยผมเชื่อว่าก็อยู่นอกระบบภาษีอย่างนั้นแหละอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดต่างๆนานา ท่านได้ตรวจสอบแยกแยะเพื่อประโยชน์เงินแห่งแผ่นดินหรือไม่ หรือว่าคิดแต่ว่าแจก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 แล้วปล้น ที่สื่อเขาวิจารณ์กันอยู่เสียหายมากนะครับ แจกจนถังแตกไม่มีเงินทำยังไง ออกนโยบายขายที่ดินให้ต่างชาติ คนต่อต้านขายไม่ได้ฮะ ก็คิดจะขึ้นภาษี ภาษีบุหรี่ขึ้น ภาษีน้ำมันจะลงก็ลงไม่ได้ ลงไม่ได้เพราะอะไรไม่มีเงิน จำเป็นต้องใช้เงินภาษีแวตก็หึมหึมหึม จะขึ้นอยู่เนี่ย ถังแตกเงินหมดก็กู้ กู้มาก็แจกหมุนเวียนกันเป็นลูกโซ่อยู่อย่างนี้ฮะ เสียหายต่อระบบการคลังของประเทศระยะยาวหรือไม่ครับท่านประธาน เสียหายครับ ท่านประธานครับ ในหน้า 12 ของรายงานปี 2563 ได้พูดถึงที่มาของกองทุนนี้ว่า วันที่ 14 มิถุนายน 2559 รัฐบาลคสช.ขณะนั้น มีมติรับทราบ ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เรียกง่ายๆว่าบัตรคนจนนะครับ ในขณะนั้น ต่อมาปี 2561 ก็เปลี่ยนชื่อจากโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ มาเป็นโครงการประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม นี่ตามรายงานท่านนะครับแต่พอใกล้เลือกตั้งท่านประธานครับวันที่ 1 มีนาคม 2562 ก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมเติมคำว่าสวัสดิการลงไปเรียกว่าบัตรคนจน เปลี่ยนมาเป็นบัตรประชารัฐ ท่านประธานที่เคารพเนื้อหาในรายงานผมมีปัญหาเรื่องชื่อกองทุนนี่แหละชาวบ้านเขาเข้าใจว่าโครงการนี้เป็นโครงการของพรรคพลังประชารัฐบางคนก็เรียกว่าบัตรของพรรคพลังประชารัฐ ท่านประธานคงจำได้นะครับเคยมีผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐใส่เสื้อพรรคถือป้ายถือรูปถ่ายรูปแจกบัตรรับสมัครสมาชิกพรรค กับชาวบ้านคำว่าประชารัฐเนี่ยมาจากเนื้อเพลงชาติประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐพระไทยของไทยทุกส่วน ท่านประธานครับพระไทยของไทยทุกส่วนเป็นในเนื้อเพลงแต่ในทางการเมือง ไม่ได้เป็นของคนไทยทุกส่วน ในแผ่นดินนี้เท่าเทียมกันผมเสนอเปลี่ยนชื่อกองทุนครับท่านประธานเปลี่ยนเสใหม่เป็นกองทุนเพื่อไทยเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม หรือว่า เสรีรวมไทยก็ได้ท่านประธานผมว่าก็เพราะดีหรือว่าพรรคท่านประธานก็ได้พลังภูมิใจไทยเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมสลับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนกันไปทุกพรรคให้ครบนะครับท่านประธานเปลี่ยนให้ครบทุกพรรคท่านประธานครับผมเสนอเนี่ยก็เพื่อจะไม่ให้ถูกกล่าวว่ากองทุนนี้นำเงิน 40,000 กว่าล้านบาทไปหาเสียงเพื่อใช้ในการซื้อเสียงนะครับท่านประธานรัฐบาลคสช.เนี่ยตั้งชื่อกองทุนเนี่ย เหมือนชื่อพรรคการเมืองถือว่าเป็นความจงใจไม่สุจริตไม่มีพรรคการเมืองไหนก็เอาเงิน 40,000 กว่าล้านบาทไปหาเสียงฟรีๆอย่างนี้ได้หรอกท่านประธานไม่มี ส่วนตัวผมเชื่อว่านี่เป็นความทุจริตอย่างร้ายแรงเอาเปรียบพรรคการเมืองอื่นเขาและยังละเมิดพระราชบัญญัติการเงินการคลังมาตรา 9 อ่านให้ท่านประธานฟังนะครับคณะรัฐมนตรีต้องไม่บริหารราชการโดยมุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนได้ในระยะยาวกฎหมายเขียนอย่างนี้พลังประชารัฐกับประชารัฐเนี่ย สองคำนี้ มุ่งสร้างความนิยมหรือไม่ แจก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 แล้วกู้ท่านประธานขอนิดเดียวจะจบแล้วครับก่อนจะจบขอกราบเรียนท่านประธานว่าการออกนโยบายแฝงด้วยประโยชน์ส่วนตนนั้น ของหัวหน้าคสช.เพื่อเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องน่าละอาย ไม่ใช่วิสัยของชายชาติทหารทั้งยังเป็นการทุจริตต่อเชิงนโยบายอีกด้วย นโยบายทุจริตเชิงนโยบายอีกด้วยนะครับท่านประธานครับพรรคเสรีไทยอาจจำเป็นนำเรื่องเข้าสู่ศาลอาญาทุจริตในการเลือกตั้งข้างหน้าจึงกราบเรียนมายังท่านผู้มาชี้แจงท่านรองปลัดนะครับ ด้วยความเคารพกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ